แป้งที่นวดเสร็จแล้วจะมีลักษณะเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ อันนี้หลังจากที่เรานวดเสร็จนะคะ แล้วก็มาขึงเช็คดูว่าฟิล์มได้ฟิล์มบางๆแบบนี้นะคะ ขึงแล้วเขาไม่ขาดง่ายเห็นไหม ต้องนวดจนได้ฟิล์มแบบนี้เลยนะคะ คือนวดจนให้แป้งคุณเนียนนะคะ ให้แป้งเข้ากันดีแล้วเนียน สามารถขึงเป็นฟิล์มได้แบบนี้แล้วไม่ขาดง่าย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็คลึงแป้ง เห็นไหมคะว่าเนื้อแป้งเขาจะเนียนมากๆเลยค่ะ ถ้านวดแป้งได้เนื้อเนียนแบบนี้นะคะ ยังไงขนมปังคุณก็นุ่มค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปพักนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าอากาศร้อนก็อาจจะไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะ ถ้าอากาศเย็นก็อาจจะนานกว่า 1 ชั่วโมงนิดหน่อย แต่อย่าพักนานจนมีกลิ่นยีสต์ออกมา เพราะว่าถ้ากลิ่นยีสต์ออกมาคือคุณพักแบบนานเกินเป็น overproof ขนมปังก็จะไม่นุ่มค่ะ ใช้ผ้าคลุม หลังจากนั้นก็พรมน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ผ้ามีความชื้นแต่อย่าให้ผ้าเปียกแฉะนะคะ ระวังอย่าให้น้ำจากผ้าหยดลงไปที่ตัวแป้งนะคะ แป้งก็จะไม่ดี แป้งก็จะแฉะเกินนะคะ และหลังจากนั้นเราก็เอาไปพักค่ะ ถ้าเอาฟิล์มพลาสติกเอามาปิดก็ไม่จำเป็นที่ต้องฉีดน้ำนะคะ ก็คือใช้พลาสติกหรือว่าถุงพลาสติกสะอาดคลุมไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครมีผ้าก็ใช้ผ้าปิดได้ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปพักนะคะ 1 ชั่วโมง หรืออาจจะน้อยกว่า 1 ชั่วโมงถ้าอากาศร้อนมากๆ แป้งก็จะฟูขึ้นเป็น 2 เท่าไวขึ้นค่ะ อันนี้เป็นแป้งที่เราพักเอาไว้นะคะ ดูนะคะ ขึ้นฟูเต็มเลย เต็มโถเลย
And cancel, whatever you want to call it. But here's
นวดแป้งเนียน
I obviously see
โดก็จะเนียนแบบนี้ค่ะ
doesn't make money, and
มาค่ะ ถ้านวดแป้งเนียนนะคะ
smart as possible. I don't do it.
ก็จะแบบนี้
I mean,
กดไปนะคะ
do it a lot differently, but I do it the
นี่ แป้งเขาก็จะไม่มีอะไรติดมือออกมานะคะ ไม่มีอะไรติดนิ้วนะคะ แล้วก็สังเกตดูนะคะว่า
invest a bunch of money into
เขาจะเก็บอากาศนะคะ
money. So
เก็บอากาศได้ดี ถ้าแป้งนวดได้ฟิล์มนะคะ
whatever, but just know that this is
ดูนะ
source of income. It is
เนี่ย ก็จะเก็บอากาศแบบนี้นะคะ เก็บฟองอากาศได้ดีเป็นฟิล์มออกมาแบบนี้นะ ถ้าคุณนวดแป้งได้ที่ แล้วหลังจากพักแป้งนะคะ ฟองอากาศจิ้มลงไปแล้วได้ฟองอากาศขึ้นแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าคุณนวดแป้งได้ที่ นี่ค่ะ
It's just been really lately.
แล้วก็
I haven't posted a whole bunch.
ดึงออกมาได้เลย
Alrighty guys, so there you have it. There's sort of a little bit of
แล้วเราก็เอามานวดไล่ลมนะคะ
last month was the least amount of revenue that I've generated in probably the last, I'd say, almost 2 years in doing YouTube. Now, I've only been doing it for 2 years and 6 months. As you guys do know, it only took me an entire full year to get monetized and be able to make money. So that is by far
นวดไล่ลมอย่างนี้ไปเลย
a long time. It's a little bit depressing, but it is what it is. The only thing I
แป้งที่สำคัญแป้งจะต้องไม่มีกลิ่นยีสต์แรงนะคะ ถ้ามีกลิ่นยีสต์แรงแสดงว่า overproof พักนานเกินไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำแนะนำและเทคนิคการทำขนมปังนุ่มๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ